สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับเพจบอลเต็งผีบอกอีกเช่นเคยนะครับนะก็รับทรัพย์จวดๆกันอีกเหมือนเดิมแน่นอนนะครับนะวันนี้มีนำมาฝากกันทั้งหมด สอง ตัวนะครับนะตัวแรกครับขออนุญาตพาเพื่อนไปที่ฟุตบอลอิสราเอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับนะเจอกับอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด เป็นฟุตบอลยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพนะครับนะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับนะหรือว่าเป็นฟุตบอลยูฟ่า ยู ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับนะเป็นฟุตบอลทีมชาติเนาะนะครับวันนี้ทางฝั่งของอิสราเอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศวันนี้นะครับนะการผ่านทางฝั่งของจอร์เจีย ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยการเอาชนะจุดโทษมาได้นะฮะก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างดีนะครับนะก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะครับนะทางฝั่งของทีมชาติอิสราเอล ยู ยี่สิบเอ็ด ค่อนข้างเล่นกันได้ smooth มากๆเลยนะครับนะซึ่งวันนี้ความพร้อมของทางฝั่งอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด เองนะครับนะก็แน่นอนว่าการที่พวกเขานะครับนะมีนักเตะซุปเปอร์สตาร์เยอะแยะมากมายนะครับนะที่เล่นอยู่ในลีกดังๆของยุโรปเนี่ยนะครับนะก็ถือว่าทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนะสามารถเอาชนะทางฝั่งของทีมชาติโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด มาได้เนี่ยนะก็ถือว่าคือจับอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับนะแต่วันนี้มองว่านะครับทางฝั่งของอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ยังไงก็ยังดูเหนือกว่าทางฝั่งของทีมชาติอิสราเอล ยู ยี่สิบเอ็ด อยู่ดีนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับนะสองทีมนี้เจอกันมาแล้วนะครับนะก็เป็นทางฝั่งของอังกฤษนะครับสามารถที่จะเอาชนะไปได้นะครับนะด้วยเอนดี้เคปครับวันนี้เปิดมาให้ทีมชาติอังกฤษนะครับเปิดมาค่อนข้างที่จะเป็นเป็นต่ออยู่ค่อนข้างเยอะเลยก็ว่าได้นะครับนะในราคาหนึ่งควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับนะก็น้ำขาวๆน้ำขาวจั๊วเลยนะครับวันนี้ทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษการันตีหนึ่งลูกมีแน่นอนนะครับนะแต่อยู่ที่ว่าทางฝั่งของทีมชาติอิสราเอลจะสามารถทำได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเรามองกันโดยภาพรวมนะครับนะทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษเองนะครับนะก็ไม่ได้บุกผีผลามอะไรเยอะนะครับนะสำหรับฟุตบอลนัดรอบตัดเชือกนะครับนะเกมที่เจอกับทางฝั่งของทีมชาติโปรตุเกสก็ทำให้เห็นแล้วว่าหนึ่งลูกก็สามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้เพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้ราคาสูงต่ำเปิดมาแข็งๆ สองจุดห้า แบบนี้ผมมองว่าเรารับทรัพย์กันแบบจุดๆครึ่งเดียวก็พอนะครับนะไปที่สกอร์ต่ำครึ่งแรกหนึ่งลูกวันนี้ไม่มีสกอร์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราไปลุยกันต่อครับสำหรับคู่ที่สองนะเป็นทางฝั่งของทีมชาติสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเจอกับยูเครน ยู ยี่สิบเอ็ด สำหรับคู่นี้เจอกันมาแล้วครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติยูเครนสามารถที่จะกินราคาไปได้และผลงานการเข้ารอบนี้มานะครับของทั้งสองทีมทีมฝั่งของทีมชาติสเปนนะครับนะก็สามารถที่จะเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์มาได้สองประตูหนึ่งแบบคือจับเล็กน้อยนะครับทางฝั่งของทีมชาติยูเครนสามารถเอาชนะทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศสมาได้แบบ ชิวๆหนีห่างขาดขาดมากๆเลยนะครับนะก็วันนี้การมาเจอกันในเกมวันนี้ก็ถือว่าน่าจะดูเดือดไม่ใช่น้อยเลยนะครับน่าจะมีความมันไม่แพ้จากเกมที่เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตอนนี้ทางฝั่งของนักเตะทีมชาติยูเครนก็เป็นดาวซันโวสูงสุดอยู่ด้วยนะครับสำหรับรายการนี้ก็คือทางฝั่งของซูดาครอฟนะครับลงสี่แมตช์ยิงไปแล้วสามประตูนะครับนะก็แน่นอนว่าวันนี้ทางฝั่งของทีมชาติยูเครนมาด้วยความพร้อมความมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับแต่ด้วย เอนดิเคปที่เปิดมานะครับนะให้ทางฝั่งของทีมชาติสเปนนะครับนะเปิดมาเป็นต่อถึงราคาครึ่งลูกมองว่าวันนี้ทางฝั่งของทีมชาติสเปนเองนะครับนะก็ไม่ใช่หมูให้ทางฝั่งของยูเครนมาเคี้ยวกันแบบง่ายๆนะครับนะถ้าเกิดเทียบกับราคาพูแล้วนะครับนะทางฝั่งของทีมชาติสเปนอาจจะดูเหลื่อมกว่านิดหน่อยก็เท่านั้นเองนะครับนะแต่วันนี้ยังเชื่อใจและมั่นใจว่านักเตะที่มี squad depth มากนะครับหรือว่ามีความพร้อมที่มากกว่านะครับนะวันนี้จะเป็นฝ่ายเอาชัยชนะและก็สามารถที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้วันนี้ยังมั่นใจว่านักเตะของทีมชาติสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด สามารถจะฝ่าฟันเกมวันนี้ไปได้วันนี้ต่อไปได้เลยครับที่ทางฝั่งของทีมชาติสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด ในราคา ครึ่งลูกจัดหนักจะเต็มรับทรัพย์แบบจวดๆคู่ที่สองได้เลยครับ เราไปสรุปกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะฮะเราให้อะไรกันไปบ้างนะครับสำหรับฟุตบอลที่เราให้ไปรับทรัพย์แบบจวดๆสองตัวนี้เต็งได้เข้าสเต็ปได้นะครับนะก็คู่แรกนะครับไปที่ทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษนะครับนะเจอกับอิสราเอลยูยี่สิบเอ็ดคู่นี้ให้ไปที่สกอร์ต่ำครึ่งแรกหนึ่งลูกรับทรัพย์แบบจวดคู่แรกคู่ที่สองนะครับไปที่ทางฝั่งของต่อทีมชาติสเปนนะครับนะวันนี้มองว่าทางฝั่งของทีมชาติสเปนมี squad depth ที่ใหญ่กว่าและมีนักเตะให้เลือกเปลี่ยนให้เลือกใช้มากกว่าทีมชาติยูเครนนั่นเองนะครับนะก็เลยมั่นใจว่าวันนี้ทางฝั่งของทีมชาติสเปนจะสามารถฝ่าฟันเกมเกมนี้ไปได้หนึ่งลูกมีแน่นอนเป็นอย่างน้อยสำหรับทีมชาติสเปนวันนี้รับทรัพย์จวดๆสองคู่นี้ไปได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะมาตามต่อนะครับในส่วนของกลุ่มครอบครัว วี ไอ พี นะครับนะก็สามารถที่จะ add ไลน์ที่ขึ้นตามหน้าจอได้เลยนะครับนะ แอท เอฟ ที หนึ่งหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาของท่านได้เลยก็ว่าได้นะครับนะก็สามารถมารับทัศนคติเพิ่มเติมนะครับนะในกลุ่มได้เลยเนาะนะครับเพื่อนๆของเราอยู่มากกว่า หนึ่งหมื่น ท่าน สามารถการันตีได้เลยว่ากลุ่มถ้ากลุ่มไม่ดีจริงนะครับก็จะมีคนอยู่ไม่เยอะขนาดนี้แน่นอนนะครับก็วันนี้ฝากเอาไว้สองคู่รับทรัพย์แบบจวดๆกันได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ